ไปลาก่อน แค่ปอกราบดูลาย
ขอเสียงปรบมือแล้วกันค่ะ
หนึ่ง ชัยชนะ
วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีจะเป็นวันแห่งการรำลึกถึงกวีเอกของสยามประเทศอย่างวันสุนทรภู่แล้วยังถูกกำหนดให้เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ที่องค์การบริหารส่วนตำบลโนนแดงอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิเปิดกิจกรรมเดินรณรงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนแดงนำโดยนางสาวดวงใจจิตจันทึกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนแดง พร้อมด้วยงานบริหารสาธารณสุขและงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักปลัดอบต.โนนแดงอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิ ได้กำหนดจัดกิจกรรมเดินรณรงค์และประชาสัมพันธ์การป้องกันและเฝ้าระวังโรคไข้เลือดออกร่วมเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลกซึ่งมีกำหนดการในวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน 2565 เวลา 8:30 น.เป็นต้นไป ซึ่งในกิจกรรมดังกล่าวได้จัดให้มีการลงทะเบียนลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ร่วมกัน ระหว่างอบต.โนนแดงร่วมกับสมาชิกอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.หมู่บ้านละ 5 คน โรงพยาบาลบ้านเขว้าโรงเรียนบ้านโนนแดงจำนวนนักเรียนเข้าร่วม 42 คนพร้อมกันณบริเวณลานวัดดอนไผ่ และได้ออกเดินรณรงค์ไปยังถนนสายกลางหมู่บ้านหมู่ที่ 2 หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 4 หมู่ที่ 9 กลับมาสิ้นสุดที่วัดดอนไผ่ตำบลโนนแดงอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิ โดยได้รับการอำนวยความสะดวกความปลอดภัยด้านการจราจรจากสถานีตำรวจภูธรบ้านเขว้า และได้รับความร่วมมือจากชุมชนเป็นอย่างดี ความสำคัญของวันต่อต้านยาเสพติดโลกเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญที่ก่อภัยมหันต์ต่อมนุษยชาติทั่วโลก ไม่เพียงเพราะแต่บั่นทอนสุขภาพเท่านั้น แต่มันยังทำลายสติสัมปชัญญะความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่มนุษย์พึงมีออกไปเสียด้วยทั่วประเทศทั่วโลกจึงพยายามร่วมมือกันแก้ไขปัญหาดังกล่าว จึงได้มีมติกำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก นที นิลกลัด ข่าว PR ชัยภูมินิวส์รายงาน